วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้รับจัดสรรอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน ได้แก่เครื่องติดตามระบบพลศาสตร์การไหลเวียนในร่างกายผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง เครื่องวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจออก ชุดศูนย์กลางเก็บบันทึกข้อมูลทางสรีรวิทยาของผู้ป่วยภาวะวิกฤต เครื่องกระตุกหัวใจ รถเข็นทำการพยาบาล เครื่องให้ความอบอุ่นร่างกาย ตู้เย็นแช่ยา เครื่องวัดความดันและปริมาณออกซิเจนในเลือด เครื่องเฝ้าระวังและติดตามสัญญาณชีพ และเครื่องดูดเสมหะ การได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ต่อการบำบัดรักษาผู้ป่วย ซึ่งคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น